อ้าวครูสิตาไลฟ์โค้ชเจ้าของเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกออกหมายจับด้วยเนี่ยนะคะขายแบงค์ปลอมหลอกขายสินค้าเรียกทรัพย์ถูกออกหมายจับแต่เจ้าตัวล่าสุดเนี่ยค่ะ ยังไปสัมมนาอยู่นะคะที่ต่างจังหวัดแล้วมันก็มีคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกมา
สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิต
เป็นการจัดงานเลี้ยงฉลองบนเรือยอชต์กับบรรดาลูกทีมอย่างมีความสุขค่ะ
เราเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลุกขึ้นมาลิขิตชีวิตตัวเราเอง
ไม่ได้พูดถึงการถูกออกหมายจับแต่อย่างใดนะคะ
เราตัดสินใจที่จะมีชีวิตแบบที่เราเลือก
นักข่าวพยายามถามไปที่คนใกล้ชิดครูสิตา
เมื่อนั้นเราจะทำ
คนใกล้ชิดบอกว่าไปสัมมนาอยู่แต่ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนครูสิตารู้เรื่องหมายจับแล้วคงจะมีวิธีจัดการหมายจับด้วยตัวเอง
สิ่งที่เรา ถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เรา ชีวิตมีความหมาย ถ้าเราใช้ชีวิตเป็นนะคะวันนี้ชีวิตเราเป็นของเรา
ล่าสุดเห็นว่ายังไม่ได้ติดต่อเข้ามอบตัวนะคะแต่ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อจะไปจับตามหมายจับแล้วค่ะ
ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร คำพูดใครหรือสิ่งใด
นี่ค่ะ
ลองดูในคลิปนะฮะ ลันลาอยู่บนเรือยอชครับ มีช่วงหนึ่งในคลิปบางช่วงก็พูดถึงเรื่องหมายจับของตัวเองด้วย
โทษฟ้าหยุดโทษดินถ้าคุณไม่คิดจะลุกขึ้นมา